Ano kak tengok muka sikit ah. Duduk mana ni? Duduk kolok.
Dia tu kalau ni baru ikan.
อันนี้อันนี้แฟน
ไม่เป็นไร คุมตัวไม่ได้นะคะ
มีมุสลิมไหม
เคยเข้าใส่ใช่ไหม
ผมเคยเข้ามุสลิมผมเคยได้
Dah weh. Orang curi lembu ni. Lembu pi yang kena curi ni mari sini.
Ada ada.
เอ๊ะรถคนขโมยวัวนี่สองสามตัวแล้ว
ปึ้งปึ้งบอกก็จะไป
มีทั้งมีดทั้งปืนครับ
Wah mati budak tu. Okey.
เอ๊ะ lembu pi yo gai weh. Di khok ya ning mai mai lulu tu. Mai tengok. Ya lo kita ni dak.
ผู้ยายผู้ยายมีมีอยู่บ้างไหม
Iya ni.
เดี๋ยว
Eh ni muka orang curi lembu ni. Ni dua orang ni. Tino atas ni.
ผิดพลาด
กะคนที่ไหนนี่ คนดั้งเดิมคนที่ไหน
มาทำภาคอีสานมาเข้าอิสลาม
คนจังหวัดไหน แล้วนี่หลานนี่คนจังหวัดไหน แล้วแฟนกะไปไหน
เขาทิ้งตั้งเป็นสิบสิบสองปีแล้ว
แล้วกะทำไมหันมาใช้อาชีพนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ ฮะพี่
ครับผม
ผมจะถามหน่อย
ครับ
อ่าแล้วหันมาทำอาชีพนี้ได้ไงอ่ะ
พอดีผมจะกลับบ้าน อันนี้ตอบตรงๆเลยนะ
อ่าไหน
อันนี้ผมไม่มีตังค์สักบาทครับผม ก็เลยคุยกันว่าขอขอขโมยวัวสักไปขายพอได้ค่ารถกลับบ้านดีไหมก็คุยกันกับญาติเนี่ยครับผม
โอ้ แล้วทำไมหากินแบบนี้
ผมก็ไม่เคยหรอกในชีวิตก็ไม่เคยสักทีครับผม
คนอิสลามเขาไม่ใจร้ายหรอกนะถ้าถ้าจะไปขอส่วนแบ่งอะไรนี่ ขอบริจาคนี่ ศาสนาอิสลามเขาไม่สอนให้คนขโมย กล้าเข้าอิสลามนานยัง
สามสิบกว่าปีแล้ว
มีลูกกี่คนแล้ว
มีลูกสามคน
อ๋อ
ลูกผมก็ยังเด็กทีนี้นมมันไม่มีกิน